ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับ ก็นะครับบ่าวแพ็กวันนี้นะครับ มาขอโชคขอลาภนะครับ ศาล หลวงปู่แก้วนะครับ นะครับ ก็บ่าวแพ็กเคยมาแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ ก็ มาขอโชคขอลาภนะครับ มาขอพรท่านนะครับ ก็นะครับนี่ครับ <coughs> นี่คือบริเวณรอบๆนะครับ วันนี้บ่าวแพ็กมาคนเดียวนะครับ บ่าวแพ็กมาคนเดียว เน้นเลขทะเบียน <coughs> รถบ่าวแพ็กนะครับ ที่บ่าวแพ็กมาใช้เดินทางมานะครับ นะครับ 4183 นะครับท่านผู้ชม ก็อย่าลืมนะครับ โอเคครับ นะครับ บ่าวแพ็กมาคนเดียวนะครับ ก็ทีมงานไม่ได้มาด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ก็พี่โชคติดธุระเนาะ นะครับ <coughs> โอเคครับก็ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่จังหวัดอุบลนะครับ นะครับนี่ครับก็ อันนี้ก็เป็นของที่นะครับ ผู้คนที่มาขอพรนะครับ ที่ประสบความสำเร็จนะครับ ก็ได้นำนะครับสิ่งที่บนไว้หรือว่า ได้บอกกับปู่ไว้ว่าถ้าทำสำเร็จแล้วจะเอามาถวายนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเครื่องบินนะครับ เป็นเครื่องบินเป็นของเล่นนะครับ <coughs> ครับตรงนี้ก็จะเป็น บริวารของท่านนะครับ ก็มีทหารตำรวจพยาบาลบ้างนะครับ เป็นมีครูบ้างนะครับอุ๊ย ไก่แจ้นะครับท่านผู้ชม นะครับ ส่วนพศที่สร้างนี่บ่าวแพ็กยังไม่แน่ใจนะครับ วันนั้นบ่าวแพ็กมานะครับ ก็เดินดูรอบๆแล้วนะครับ ยังไม่เห็นนะครับ ยังไม่ได้เห็น <coughs> พศที่สร้างหรือว่าที่บำรุงอะไรทั้งนั้นนะครับ ยังไม่เห็นเลยนะครับ ปกติก็จะเขียนไว้เนาะ นะครับบ่าวแพ็กก็เดินหาดูแล้วยังไม่เจอนะครับ วันนั้นนะครับบ่าวแพ็กมาก็ <coughs> มากับพี่โชคเนาะ นะครับ ก็มืดฟ้ามัวดินมาเลยนะครับ บ่าวแพ็กก็ต้องรีบนะครับ กลับเนาะเพราะว่ากลัวฝนตกนะครับ <coughs> นี่ก็จะเป็นบริเวณด้านหลัง เนาะนะครับด้านหลังนะครับ โอเคครับเดี๋ยว <coughs> เราไปเตรียมของนะครับ มากราบไหว้นะครับ เพื่อ ขอพรนะครับ <coughs> กับศาลหลวงปู่แก้วนะครับ <coughs> คือบ่าวแพ็กก็สอบถามนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่แถวนี้ก็ บอกว่าก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ คู่บ้านคู่เมือง นะครับ มานานแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเตรียม นะครับ ของมากราบไหว้นะครับดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้ศาลหลวงปู่แก้วนะครับ โอเคครับไปครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้บ่าวแพ็กก็นะครับ เตรียมนะครับ ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ น้ำแดงนะครับ ขนมนะครับ มากราบไหว้นะครับ ขอพรเพื่อขอโชค ขอลาภนะครับ ให้กับ FC นะครับ แล้วก็ขอพรนะครับ ให้กับบ่าวแพ็กด้วยนะครับ ก็ <coughs> นะครับ วันนี้บ่าวแพ็กมาคนเดียวนะครับ ก็จะมาขอโชคขอลาภนะครับ ก็ว่าจะขอเลขธูปนะครับ เลขธูปแล้วก็เลข CMC 2 อย่างพอนะครับ ครับก็ตอนนี้ก็โอเคครับ เดี๋ยวเรามานะครับ จุดธูปบอกกล่าวนะครับ ศาลหลวงปู่แก้วกันครับท่านผู้ชมไปครับ ก็วันนี้บ่าวแพ็กมาคนเดียวเนาะทีมงานไม่ว่างนะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับ ครับก็นะครับจากที่บ่าวแพ็คไปถามนะครับ สอบถามคนแถวนี้ดูนะครับ ก็คือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ คู่บ้านคู่เมืองนะครับท่านผู้ชม ก็นะครับก็ใครมาขอพรนะครับ ขอจะไปสอบจะไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่นี่ก็คือศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ก็ ให้ผ่านให้อะไรนะครับ คนที่ผ่านคนที่ประสบความสำเร็จแล้วนะครับสอบผ่านสมดังใจหมายแล้วก็มาถวายนะครับ ที่บนไว้เนาะท่านผู้ชม โอเคครับ <coughs> สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุหลวงปู่แก้วผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับวันนี้ นะครับบ่าวแพ็ค channel นะครับก็ มาถ่ายนะครับมาขอโชคขอลาภนะครับกับหลวงปู่แก้วนะครับก็ขอหลวงปู่แก้วผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ จงดลบันดาลนะครับ ให้โชคให้ลาภแก่บ่าวแพ็คแล้วก็ FC ที่อยู่ในช่องของบ่าวแพ็คผู้ติดตามบ่าวแพ็คทุกๆคนนะครับ ขอให้มีโชคมีลาภ นะครับ โปรดนะครับ ปู่แก้วนะครับเผย นะครับเลขท้ายรางวัล สลากลอตเตอรี่นะครับรัฐบาล นะครับงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2567 นี้นะครับ3ตัวตรงให้กับ FC ทุกๆท่าน นะครับได้เห็นนะครับ ก็ โปรดเผยออกมานะครับ ก็มีเลข CMC นะครับแล้วก็เลขธูปนะครับ ปู่ให้ตัวไหนปู่เห็นตัวไหนปู่อยากให้ตัวไหนออกนะครับให้ออกมาเลยนะครับ3ตัวตรงๆนะครับให้ FC มีแต่ความสุขความเจริญ นะครับ ให้มีแต่โชคแต่ลาภนะครับร่ำรวยเฮงๆปังๆทุกๆคน นะครับบ่าวแพ็ค ก็ขอนะครับให้ช่องของบ่าวแพ็คนะครับมีผู้ติดตามเยอะๆนะครับขอให้ FC นะครับ ติดตามบ่าวแพ็คเยอะๆนะครับเพื่อจะมีโชคมีลาภนะครับ ก็ขอให้บ่าวแพ็คมีแต่ความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆปังๆนะครับกับ FC ทุกท่าน สาธุ นะครับ โอเคครับเดี๋ยว บ่าวแพ็คจะเขย่าเซียมซีนะครับ ก็ขอโชคขอลาภกับศาลหลวงปู่แก้วนะครับ โอเคครับ ครับ หมายเลขแรกนะครับ หมายเลข9นะครับท่านผู้ชม หมายเลข9นะครับ โอเคครับ สาธุขอให้เฮงๆรวยๆปังๆเด้อขอให้ปู่หยิบออกมาเด้อ3ตัวตรงๆเด้อหมายเลขแรกหมายเลขเก้ามาแล้วนะครับ หมายเลขที่2นะครับหมายเลข7นะครับท่านผู้ชม หมายเลข7นะครับ7กับ1ตัวเดียวกันนะครับเมื่อกี้ได้หมายเลข9 9กับ6ตัวเดียวกันนะครับ โอเคต่อ สาธุ หมายเลข หมายที่3นะครับหมายเลข6ครับท่านผู้ชม6กับ9ตัวเดียวกันนะครับเมื่อกี้นะครับ ได้976นะครับ976หรือ679นะครับหรือ669เอ้ย6 667 661 991นะครับ997ก็ได้นะครับท่านผู้ชม โอเคครับก็ขอให้ FC รวยๆปังๆนะครับเฮงๆทุกๆคนนะครับ ก็เลขธูปนะครับ ก็ กำลังจะไหม้หมดนะครับท่านผู้ชม โอ้แต่เลขสวยมากเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ976นะครับเลขเซียมซีนะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเลขธูปกันนะครับไปดูใกล้ๆเนาะ นะครับวันนั้นมานะครับก็ ยังไม่มีคนมาไหว้เยอะเท่าไหร่แต่ว่า นะครับก็มีเริ่มมีคนมาไหว้มาขอพรท่านแล้วนะครับเพราะช่วงนี้นะครับก็จะมีสอบมีอะไรต่างๆนะครับของข้าราชการนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเลขธูปกันครับไป โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูเลขธูปกันนะครับ นะครับ เลขธูปนะครับ 416นะครับท่านผู้ชม หรือ476นะครับ หรือ479 419นะครับท่านผู้ชม โอ้โหเลขสวยมากนะครับ41 41ก็เลขทะเบียน เลขทะเบียนรถบ่าวแพ็คที่ขับมานะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับตัวเลขนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ บ่าวแพ็คก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงโชคเสี่ยง ลาภนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดวันที่1มิถุนายน นะครับพ.ศ. 2567นะครับ ก็ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม สวยมากเลยครับ416นะครับมีรอยแตกตรงเลข6ด้วยนะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมนะครับ1กับ7ตัวเดียวกันนะครับ6กับ9ตัวเดียวกัน นะครับ ก็ตัวเดียวโอ้โหตรงกับ เซียมซีเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับก็ขอให้ FC นะครับรวยๆปังๆเฮงๆทุกๆท่านนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูบริเวณรอบๆนะครับท่านผู้ชมว่า มีสิ่งที่น่าสนใจอะไรบ้างนะครับ โอเคครับไปกัน ครับนี่ ครับหลวงปู่แก้วนะครับ สวยมากเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ แต่ด้านบนไป นะครับ โอเคครับเดี๋ยวลงไปดูบริเวณด้านล่างนะครับ เดี๋ยวพาไปดู ฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะครับก็ นะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ก่อน มีเสือดาวด้วยนะท่านผู้ชม โอ้ตุ๊กแกท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เจอตุ๊กแกที่ไหนนะครับ เลขมักจะเข้านะครับท่านผู้ชม นะ ไม่ได้เจอง่ายๆนะครับ ในตอนกลางวันนะท่านผู้ชม โผล่ออกมาให้เห็นเลยนะครับ นี่เหมือนขาข้างหน้าจะ ไม่มีนะครับเนี่ย นะครับท่านผู้ชม เหมือนขาข้างหน้าไม่มีนะครับ โอ้โห โอเคครับ มันหมานเด้อ ปู นะครับ ปกติไม่เจอนะครับท่านผู้ชม ปกติไม่มีนะ แต่ว่าป่าที่นี่ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์นะครับนี่ ข้างหลังเป็นป่านะครับนี่ นะครับ เจอตุ๊กแกด้วย ยังไม่ไปไหนเลยท่านผู้ชม อยู่ที่เดิม ตัวอย่างอ้วน นะครับ แต่ตรงนี้เป็น เหมือน13เลยท่านผู้ชม เหมือนเป็น13เนาะ นะครับ13นะ เราแพ้เห็นเป็น13นะโอเคครับ เดี๋ยวไปดูตรงอื่นต่อนะครับ ก็ช้าง โอเคครับ ก็ โอ้เยอะอย่างนี้ท่านผู้ชม ครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นของเล่นนะครับท่านผู้ชมเป็นเครื่องบินนะส่วนมากนี่เครื่องบินจะเยอะมากนะท่านผู้ชม อันนี้เบาแพ็กก็ไม่ทราบนะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าเพราะอะไรทำไมถึงต้องเป็นเครื่องบินนะครับ เดี๋ยวเบาแพ็กไปหาคำตอบมาให้นะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ มันเป็นเศียรพระเลยท่านผู้ชม มันเป็นเศียรพระเลยนะครับ จิ้งจกตัวใหญ่มากนะครับ อะไรอ่ะ โอเคครับ <coughs> ไปดูด้านหลังนะครับ นี่ครับ73เหมือนเป็นเลขคอยนะท่านผู้ชม คือ มันชัดเกินอะ เนี่ย1373เนี่ย อันนี้ก็เป็นโพนนะครับ เป็นโพนเหมือนเป็นที่เก่าท่านหรือเปล่า นะครับ ตรงนี้นะครับ บ่าวแพ็กก็ไม่แน่ใจนะ โอเคครับ โอเคครับ อันนี้คือ นะครับเดี๋ยวไปดูตรง ต้นไม้ใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชม บ่าวแพ็กไม่แน่ใจนะว่าเป็นต้นอะไรนะครับ บ่าวแพ็กไม่แน่ใจนะว่าเป็นต้นอะไร นะครับ แต่ว่าบ่าวแพ็กไม่กล้าเข้าไปนะครับตรงนั้นนะ ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นต้นอะไรนะครับตรงนี้ก็มีนะครับ สาธุนะครับ ยังมีผ้ายันนะครับท่านผู้ชม นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ แต่ว่าบ่าวแพ็กไม่กล้าเข้าไปนะครับท่านผู้ชม นะ งั้นบ่าวแพ็กขอยืนดูอยู่ไกลๆนะครับ โอเคครับ นี่ครับก็อย่าลืมนะครับ เลขทะเบียนนะครับบ่าวแพ็กขับมานะครับ ขอพรปู่ หลวงปู่แก้วนะครับ4183นะครับ ก็งวดที่แล้วนะครับก็รถเก๋งบ่าวแพ็กนะครับ รถเก๋งบ่าวแพ็กนะครับ6690นะครับท่านผู้ชม ถ้าใครได้ดูคลิปนะ ถ้าใครได้ดูคลิป คลิปป้าต๋อยฝันนะครับป้าต๋อยฝันนะครับเกี่ยวกับรถบ่าวแพ็กนะครับ ฝันว่า บ่าวแพ็กขับรถมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับแต่ว่ายายไม่ให้เข้าบ้านนะครับ ก็ออกเต็มๆนะครับ690นะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมนะครับงวดนี้นะครับแต่ว่าสำหรับตัวเลขนะครับก็ นะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ บ่าวแพ็กมาถ่ายเพื่อ เป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงโชคนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ งวดวันที่1มิถุนา2567เท่านั้นนะครับท่านผู้ชม ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมทุกอย่างเลยนะครับ ก็นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวแพ็กก็ขอให้ นะครับท่านผู้ชมนะครับมีแต่โชคแต่ลาภนะครับเฮงๆรวยๆนะครับ ปังๆกันทุกคนเลยนะครับงวดนี้นะครับงวดวันที่1มิถุนายน นะครับพ.ศ. 2567นะครับท่านผู้ชม ก็นะครับให้เฮงๆรวยๆนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับหมดหนี้หมดสินนะครับขอพรนะครับองค์หลวงปู่แก้วนะครับ ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับคู่บ้านคู่เมือง นะครับจังหวัดอุบลนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวแพ็กก็จะขอลาท่านผู้ชมแล้วก็จะกราบลาหลวงปู่แก้วนะครับโอเคครับท่านผู้ชม อันนี้เดี๋ยวบ่าวแพ็กให้ท่านผู้ชมนะครับ ขอพรกับหลวงปู่แก้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว โอเคครับเดี๋ยวบ่าวแพ็กจะ จุดกล้องไว้ที่ตรงนี้นะ บ่าวแพ็กก็จะอธิษฐานในใจด้วยนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม นะครับบ่าวแพ็กจะขอกราบลาปู่หลวงปู่แก้วแล้วนะครับแล้วก็ขอลา FC นะครับไว้เพียงเท่านี้ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆทุกๆท่านครับบ่าวแพ็กขอสวัสดีครับ